เตือนภัยพ่อค้าแม่ขายค่ะ มิจฉาชีพทำทีเป็นหลอกสั่งข้าวกล่องตั้ง 400 กล่อง แต่ทำบอกว่าบริษัทจะสั่ง เดี๋ยวบริษัทจะออกเป็นเช็ค ทีเนี้ยจะออกเช็คให้ราคาเกินค่าของแล้วมีส่วนต่าง ผมขอส่วนต่าง ป้าเอาเงินสดให้ผมก่อน คุณป้าแม่ค้าเชื่อค่ะ เสียเงินสดไป 2,500 บาท แล้วมันก็หายไปเลยนะคะ โพสต์เอาไว้ในกลุ่มนะคะ ลูกสาวเป็นคนมาโพสต์ กลุ่ม Facebook กูขับไลน์แมน โดยสรุปค่ะบอกว่า คนในภาพเมื่อวานมาติดต่อแม่ จะให้คุณแม่ทำข้าวกล่อง 400 กล่อง แบ่งเป็น 2 วันวันละ 200 กล่อง ราคาให้ตั้ง 65 บาท อ้างว่ามาจากบริษัทหนึ่งแถววิภาวดี 3 ทำทีเป็นว่าต้องเบิกเช็คแล้วมีค่าส่วนต่าง ทีนี้คุณแม่เชื่อเพราะเคยขายแบบนี้ได้ คุณแม่ก็เลยยอมจ่ายนะคะ ตอนแรกบอกว่า 5,000 บาทด้วย แต่เหมือนคุณแม่มีไม่ถึงที่สุดมันก็หายไปเลย วันนี้นะคะพอเห็นโพสต์นี้ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปค่ะ เป็นร้านอาหารที่อยู่ในศูนย์อาหารหลังกรมการขนส่งทางบก คุณป้าแม่ค้าชื่อคุณป้าสุดใจอายุ 52 ปีนะคะ เจ้าของร้านข้าวน้ำพริกลงเรือ เอาวงจรปิดมาให้ดูเลย
ครับ
จะเห็นเลยนะคะว่านี่มิจฉาชีพใส่เสื้อขาวคนนี้
อืม
ตั้งแต่แรกเลยเดินเข้ามาในร้านก็คือช่วงนี้นี่แหละทำทีเข้ามาคุยกับคุณป้าสุดใจเจ้าของร้านนี่แหละ ป้า เดี๋ยวจะซื้อข้าวกล่อง 400 กล่องเลยนะป้า ตกลงอะไรกันเสร็จเรียบร้อย เอาเงินสดจากคุณป้าไป ได้เงินสดจากคุณป้าไปเสร็จ ทำทีบอกป้างั้นเดี๋ยวผมจะไปเอาเช็คจากคนที่เขาจ่ายค่าข้าวอ่ะ
อืม
เดี๋ยวป้าให้คนที่ไว้ใจตามผมมาด้วย จะได้ไปเอาเช็คมาขึ้นเงิน คุณป้าก็เลยให้แม่บ้านของศูนย์อาหารซึ่งสนิทกันเดินตามเขาออกไป แต่ตัวเขาอ่ะได้เงินสดไปแล้วนะคะ 2,500 เดินออกไปอย่างนี้ แม่บ้านก็เดินตามหลังไป สุดท้ายถึงจุดหนึ่งออกอุบายเป็นว่า คุณแม่บ้านรอตรงนี้ก่อน รอตรงนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แล้วตัวเองขึ้นมอเตอร์ไซค์วินหนีหายไปเลยพร้อมกับเงินสด 2,500 แล้วให้คุณป้าแม่บ้านรอเกอร์อยู่ตรงนั้นนะคะ สุดท้ายถึงมารู้ว่าโดนหลอก วันนี้คุณป้าสุดใจเล่าทั้งน้ำตาเลย บอกว่าเหตุการณ์เกิดเมื่อวานช่วงบ่าย แต่งตัวมาดีเลยนะ ผู้ชายคนนี้ อ้างว่า 400 กล่องนะ แบ่งส่ง 2 วันนะป้า จริง ๆ คุณป้าเนี่ยขายข้าวกล่องแค่ราคากล่องละ 40 บาทนะ แต่มิจฉาชีพคนนี้บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจ่ายให้ป้ากล่องละ 50 เลย
ครับ
ขึ้นราคาให้ด้วยนะ จาก 40 เป็นให้กล่องละ 50 แต่ว่าตอนเขียนบิลน่ะ เดี๋ยวป้าเขียนบิลกล่องละ 65 นะแต่เราซื้อกันจริง
อืม
50 ป้าเขียนบิล 65 มันจะได้มีส่วนเกินไปไง คือถ้ากล่องละ 50 400 กล่องมัน 20,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเขียนบิล 65 บาทต่อกล่อง บิลมันจะออกมา 26,000 ส่วนต่าง 6,000 ผมขอ 5,000 ป้า ผมขอ 5,000 ป้าเอาเงินสดใส่ซองให้ผมมาก่อน แล้วเดี๋ยวป้าไปรับเช็ค ปรากฏว่าคุณป้าเชื่อค่ะแล้วคุณป้าเนี่ยมีเงินสดติดตัวแค่ 2,000 ไปยืมข้างบ้านมาอีก500เป็น 2,500 ให้ไป 2,500 เสร็จแล้วให้แม่บ้านเดินตามไปอย่างที่บอกพอเดินไปถึงจุดหนึ่งเขาบอกนี่เนี่ยเดี๋ยวจะไปเบิกกับคนชื่อก้อยในกรมการขนส่งทางบกตรงนี้แหละ ยังเดินไปไม่ถึงตัวอาคารเลย แม่บ้านยืนรอตรงนี้นะตัวเองขึ้นวินมอเตอร์ไซค์หนีไปพอแม่บ้านมาบอกคุณป้าสุดใจคุณป้ารู้เลยว่าโดนหลอกแล้วเสียใจมากเงิน 2,500 มันเป็นเงินที่เยอะนะแล้วเป็นเงินที่ตั้งใจจะกลับบ้านช่วงปีใหม่ด้วยค่ะ
เขาบอกว่ากรมขนส่งเขาสั่งแล้วเพราะว่าป้าขายของอยู่หลังกรมขนส่งพอดีสั่งข้าวกะปิกับผัดไทยกุ้งสดป้าก็เสียใจนะเขาที่กลับมาหลอกป้าน่ะเพราะป้าว่าจะเก็บเงินกลับบ้านปีใหม่ไง ป้าดีใจว่าเขามาเหมาข้าวป้า ก็ทำไปเขาก็ไม่เจริญหรอก ขายทั้งวันเลยแล้วทำคนเดียวมาทำตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วก็จะไว้ทำทุนไงแบบป้าต้องซื้อของทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย วันนี้แต่ว่าจะเอาเงินกลับบ้าน
น่าเห็นใจจริงๆ
เออ
แล้วคือพอลูกสาวโพสต์ไปอะค่ะปรากฏว่ามีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เอ๊ะ คุ้น
อืม
มันเคยมีเคสท่านผู้ชมจำได้ไหมคะว่าร้านกาแฟแถวห้วยขวางรัชดาที่โดนหลอกสั่งกาแฟไป550แก้วอะแล้วโอ้โหเสียเงินเป็นหมื่นอะ ชาวเน็ตบอกเอ้ยเหมือนกันมากเลยนะแล้วก็เอารูปครั้งนั้นมาแต่ครั้งนั้นใส่แมส
อ่า
ทีนี้ ลองมาคู่กันเมื่อกี้ขึ้นให้ดูทีหนึ่งแล้วนี่
คนเดียวกันไหม
ทางขวาคือตอนสั่งข้าวกล่องเคสคุณป้าล่าสุดทางซ้ายเคสร้านกาแฟท่านผู้ชมว่าคนเดียวกันไหม
ครับ ผมว่าใช่นะ แล้ววิธีการมันก็ใช่นะ
วิธีการใช่ใช่ไหม คุณแซนดี้บก.ออนไลน์เราส่งไปถามคุณป้าเลยคุณป้าขาคุณป้าว่าใช่ไหมคุณป้าบอกว่าน่าจะใช่อ่ะพี่ไก่
เออ
คือหน้าตาคล้ายกันมาก ชาวเน็ตบอก ตัดผมไง ลองนึกภาพซ้ายสิ
เออเออใช่ใช่ใช่
ตัดผมใหม่เป็นภาพขวาที่ก่อเหตุกับคุณป้าสุดใจเลยเป๊ะเลย
คุณผู้ชมแคปภาพหน้าจอนี้ไว้ แล้วส่งต่อๆกันเลยร้านกาแฟร้านข้าวแกงร้านอะไรให้ระวังหน่อย นี่ใช้พฤติกรรมแบบนี้ใช้วิธีเดียวกันหลอกเงินโอ้โหสงสารป้ามาก
เนาะ
เออ
ก็ฝากตำรวจท้องที่หน่อยนะคะครั้งที่แล้วรัชดาห้วยขวางครั้งนี้หลังกรมการขนส่งทางบกนะคะ
ครับ อ่ะส่วนที่